สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะในตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยค่ะขี้ระแวงมากๆเลยนะคะนอกจากจะระแวงหลานชายตัวเองอย่างกู้เหยียนซีเป็นอย่างมากแล้วเนี่ยก็ยังคงนะคะเผื่อแผ่ความระแวงแล้วก็ความระมัดระวังมาที่นางเอกของพวกเราด้วยนั่นก็คือฮั่วจือนั่นเองนะคะซึ่งยิ่งนางเอกของพวกเรานั้นสร้างรายได้ได้มากขึ้นเท่าไหร่ทำสิ่งดีๆได้มากมายขึ้นเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งดีๆให้กับแคว้นให้กับประเทศก็ตามนะคะสิ่งนี้ก็ไม่ได้โดนใจไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้เลยค่ะเพราะว่าฮ่องเต้นั้นยิ่งนะคะยิ่งรังเกียจนางเอกของพวกเราแล้วก็อิจฉาตระกูลหัวมากขึ้นไปเท่านั้นนะคะนี่ขนาดว่านะคะทางด้านของผู้ชายที่อายุมากกว่า10ขวบขึ้นไปของตระกูลหัวนั้นถูกเนรเทศไปหมดแล้วเนี่ยทางด้านขององค์จักรพรรดิจริงๆแล้วเขาต้องการจะฆ่าเลยนะคะฆ่าให้หมดเลยเพื่อที่จะเป็นการป้องกันภัยในอนาคตอ่ะคนมันระแวงนะคะแล้วก็เป็นคนแบบนี้คือคนที่ไม่มั่นใจในความเก่งความดีของตัวเอง ก็กลัวว่าตัวเองนั้นจะต้องหลุดออกไปจากตำแหน่งฮ่องเต้นะคะเพราะว่าถ้าตระกูลหัวเนี่ยเขาไปเชียร์ใครขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกคนในใต้ล่านี้จะต้องแบบเห็นด้วยกับทางตระกูลฮวาแน่ๆตระกูลหัวแน่ๆนะคะแล้วนะคะตอนนี้ก็ยิ่งมารู้ว่าโอ้โหกู้เหยียนซีนั้นเป็นคนรักคือมีความสัมพันธ์กันกับทางด้านนางเอกของพวกเรานะคะก็ยิ่งแบบไม่ชอบทั้งนางเอกแล้วก็ยิ่งระแวงกู้เหยียนซีมากขึ้นไปอีกนะคะณจุดนี้ก็ทำให้ในส่วนของเวอร์ชันละครได้เห็นแล้วเนาะจักรพรรดินั้นก็เริ่มมีการแต่งตั้งให้ ฮ่าวเยี่ยนะคะเป็นสนมแล้วจากนั้นก็ตามคำแนะนำของฮ่าวเยี่ยเนี่ยก็ ให้ใช้ฮั่วจือนางเอกของพวกเราเป็นตัวต่อรองนะคะในการจะเอามาเป็นหมากเพื่อใช้ โค่นล้มกู้เหยียนซีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอามาใส่ร้ายหรือว่าให้กู้เหยียนซีนี้อยู่ภายใต้เงื้อมือของฮ่องเต้นะคะซึ่งณจุดนี้นะคะภายนอกเนี่ยทางด้านขององค์จักรพรรดินั้นก็เคยไว้ใจแบบกู้เหยียนซีมากกว่าลูกชายของเขาอะไรแบบนี้อีกนะคะก็จริงๆแล้ว คือต่อหน้ากับลับหลังไม่ค่อยเหมือนกันแล้วก็ในใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นลุงที่มีความอันตรายกับกู้เหยียนซีพระเอกของพวกเรามากเลยนะคะแต่ความรู้สึกจริงๆของฮ่องเต้ในช่วงที่กู้เหยียนซียังคงเป็นเด็กอยู่เนี่ยหวานว่าก็น่าจะมีจริงบ้างนะเพราะว่าก็เป็นลุงที่ให้ความเมตตากับทางด้านของกู้เหยียนซีค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอวันเวลาเปลี่ยนไปนะคะกู้เหยียนซีนั้นมีความเก่งโดดเด่นมากๆเลยนะคะพอเทียบกับลูกชายของตัวเองที่มีอยู่ก็ไม่มีใครสามารถจะแบบดีได้ ดีได้เท่าหรือว่าได้ครึ่งหนึ่งของกู้เหยียนซีเลยค่ะแต่ความเป็นกู้เหยียนซีนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้าที่แบบพ่อเขาจะตายเนี่ยเขาก็มีความระมัดระวังตัวมากแล้วก็ให้เกียรติฮ่องเต้มากๆเลยนะคะเพราะว่าก็ถือว่าฮ่องเต้เป็นลุงที่เขาเคารพนั่นเองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สามารถจะนำความสงบนะคะมาสู่เขาแล้วก็ครอบครัวของเขาได้เนี่ยเขาก็จะทำทั้งนั้นเลยคือพระเอกของเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะแม้กระทั่งเอามีดมากรีดหน้าตัวเองก็ยังทำมาแล้วนะคะซึ่งณจุดนี้นี่ก็คือทำให้พระเอกของเราก็ผ่านด่านเคราะห์มาเยอะเหมือนกันเพราะว่าในจุดที่โดนฮ่องเต้ใช้เป็นหมากในการเข้ามาสืบเรื่องราวในตระกูลหัวนะคะสืบเรื่องแบบประมาณว่าความสัมพันธ์ของฮูหยินผู้เฒ่ากับไทเฮาอะไรแบบเนี้ยคือไทเฮา มีความสัมพันธ์อย่างไรกับตระกูลหัวอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็เคยทำให้พระเอกกับนางเอกนั้นผิดใจกันมาแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็แก้ไขสถานการณ์ได้เพราะต่างคนต่างก็มีความแบบจริงใจให้กันนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้พวกเขาจะไม่โกหกกันอีกต่อไปแล้วก็มีความแบบเคารพซึ่งกันและกันนะคะบทบาทนะคะของพระเอกก็มีความซับซ้อนเช่นเดียวกันมันก็จะค่อยๆแบบเทิร์นอะค่อยๆแบบหันแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะจากความสัมพันธ์กับฮ่องเต้ซึ่งเขานั้นในช่วงแรกเลยมันเริ่มต้นอย่างดีตลอดเขาจำพระเมตตาของฮ่องเต้ที่มีต่อเขาได้มาโดยตลอดนะคะแต่ว่าพอเขาแสดงความจงรักภักดีมากขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังไม่พอสักทีเพราะว่าฮ่องเต้นั้นเป็นคนที่ขี้หวาดระแวงนะคะความหวาดระแวงไม่ได้ลดลงเลยนะคะก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะจริงๆบางทีเวลาที่เราดูบทบาทของฮ่องเต้แล้วก็นิสัยของฮ่องเต้นะคะก็มีความรู้สึกว่ามันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆใช่ไหมนะคะเพราะว่าหลังจากที่เปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ของกู้เหยียนซีกับทางด้านนางเอกของพวกเราขึ้นมาแล้วเนี่ยคือทางด้านฮ่องเต้นั้นนะคะพยายามแบบหาทางที่จะฆ่านางเอกของพวกเราอย่างสุดๆเลยนะคะแล้วก็ใช้เหมือนกับจะไม่เลือกวิธีด้วยซ้ำไปนะคะก็อย่างเนี้ยคนแบบนี้นะคะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความรักให้ใครเลยอย่างจริงใจอ่ะมีแต่หน้าไหว้หลังหลอกนะคะคือองค์จักรพรรดินั้นไม่ได้รักใครเลยค่ะ แต่มันมีตัวละครหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือตัวละครฮาวเย่นะคะคือในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยฮาวเย่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครซึ่งเป็นผู้ที่แบบฟื้นคืนชีพมีโอกาสได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือในชาติที่แล้วนะคะของฮาวเย่เนี่ยก็คือแต่งงานกับองค์ชายสี่ในชีวิตที่แล้วนะคะแต่ว่าหลังจากนั้น <laughs> นะคะหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาอะไรแบบนี้โอกาสครั้งต่อมานางนั้นต้องการจะแต่งงานกับกู้เหยียนซีค่ะแต่ว่านะคะก็คิดไม่ถึงว่าในชีวิตใหม่ของนางเนี่ยกู้เหยียนซีนั้นไป ตกหลุมรักนางเอกของพวกเราก็คือฮั่วจือนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะคะฮาวเย่ต่อมาก็เลยต้องเนี่ยแหละค่ะขึ้นมาเป็นสนมขององค์จักรพรรดินะคะซึ่งอายุประมาณรุ่นปู่ประมาณอย่างเงี้ยก็ทำให้ฮาวเย่เองก็มีความรู้สึกไม่พอใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็เลยมีการวางแผนเนี่ยแหละต่อต้านทั้งกู้เหยียนซีแล้วก็ต่อต้านทั้งฮั่วจือเลยคือมีความเกลียดชังเป็นพิเศษนะคะสำหรับฮาวเย่ค่ะก็ณจุดนี้นะคะ ฮาวเย่นางคิดอย่างไรนางคิดว่าทำไมข้าจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวในเมื่อความรักที่ข้าไม่สามารถจะได้รับมันได้เพราะฉะนั้นก็อย่าได้มีกันเลยนะคะก็คือทั้งคู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็คือผู้ชายคือกู้เหยียนซีกับผู้หญิงก็คือฮั่วจือนางเอกของพวกเราเนี่ยจะต้องไม่สามารถจะรักกันได้อะไรแบบนี้นี่เป็นความคิดของยายฮาวเย่นะคะนี่ฮาวเย่ก็เลยใช้ประโยชน์จากนี่แหละค่ะใช้ปั่นหัวองค์จักรพรรดินะคะให้มาจัดการนางเอกของพวกเราให้เร็วๆหน่อยซึ่งจักรพรรดิเองนะคะก็มีจุดประสงค์เช่นนี้อยู่แล้วแต่เขาก็ทำเป็นประมาณว่าอ๋อตามใจนะคะจักรพรรดิ ตามใจยายฮาวเย่อีกทีหนึ่งนะคะก็เลยทำให้จักรพรรดินั้นก็ต้องแซงทำเป็นยอมรับเอานางเอกของพวกเรานี้เข้ามาแต่งตั้งเป็นพระสนมของเขาอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาอยากจะแบบบีบบังคับกู้เหยียนซีให้หลังชนกำแพงแล้วก็ให้เลือกอะค่ะให้เลือกให้ได้ว่าจะเลือกนะคะฮั่วจือนางเอกหรือว่าจะเลือกนะคะจักรพรรดิการเลือกจักรพรรดิก็คือไม่มีการต่อต้านใดๆนะคะเพราะว่าก็ยกผู้หญิงอันเป็นที่รักให้กับแบบฮ่องเต้มาเป็นพระสนมอะไรแบบนี้ <laughs> แหมลองใจกันแบบนี้นะคะแต่โดยที่ไม่คาดคิดนะคะสำหรับทางด้านของพระเอกกับนางเอกนั้นโอ้โหค่ะพวกเขานั้นแบบเรียกว่าไงกันดีอะก็ถ้าตามนิยายต้นฉบับคือพวกเขาแต่งงานกันก่อนเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ฮ่องเต้ก็แห้วไปอะไรแบบนี้สำหรับแผนเนาะแต่อย่างไรก็ตามก็ทำให้ฮ่องเต้โกรธมากๆนะคะสถานะของนางเอกของพวกเราในตอนที่แบบอยู่ในวังก็มีความอันตรายเช่นเดียวกันนะคะก็ณจุดนี้ไม่รู้ละครจะเอามาหมดหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นไฮไลท์ที่คนน่าจะชอบดูกันนะคะอย่างยายฮาวเย่อย่างเงี้ยที่พยายามจะเอาชีวิตของนางเอกของพวกเรานะคะมาต่อรองกับกู้เหยียนซีจนทำให้กู้เหยียนซีต้องถึงในจุดที่จะยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยฮวาจือเพื่อช่วยฮัวจือของพวกเราอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะมีเนาะเพราะมันก็เป็นไฮไลท์ที่ละครตลาดของผู้ชมชอบที่จะดูแบบนี้นะคะ <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับจุดที่มันเกิดขึ้นด้วยความที่กู้เหยียนซีนั้นน่ะเป็นพระเอกไงถึงแม้ว่าในสายตาขององค์จักรพรรดิเนี่ยจะไม่ได้เห็นกู้เหยียนซีนั้นเป็นมนุษย์นะคะเห็นแค่ว่าเป็นสิ่งของเป็นเครื่องมืออะไรเท่านั้นแต่ว่าณจุดนี้ถ้าวันหนึ่งนะเครื่องมือนั้น มาเกิดว่า error ขึ้นมาก็สามารถจะทำลายนะคะคนที่เข้าใจว่าตัวเองสามารถควบคุมเครื่องมืออันนี้เอาไว้ได้นะคะในส่วนของราชวงศ์นั้นนะคะมีความโหดเหี้ยมแล้วก็ไร้ความปราณีมากๆค่ะพวกเขานั้นจะใช้ทุกสิ่งอย่างใช้ทุกวิถีทางเลยนะคะเพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์แล้วก็ให้ดำรงอยู่ในอำนาจของพวกเขาได้นะคะ ที่ปูเนื้อเรื่องมาทั้งหมดนี้นะคะต้องการจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าโอเคจักรพรรดินั้น มีความหวาดระแวงนะคะกู้เหยียนซีมากๆแต่ทีนี้มาถึงเสาเย่าบ้างนะคะเสาเย่านั้นถือว่าเป็นน้องสาวของกู้เหยียนซีแล้วกู้เหยียนซีนั้นก็รักผู้หญิงอยู่2คนในชีวิตนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะก็คือฮั่วจือนางเอกของพวกเราแล้วก็เสาเย่าซึ่งเป็นน้องสาวนี่แหละค่ะณจุดนี้นะคะเสาเย่าเนี่ยกับฮั่วจือก็มีความสนิทสนมกันนะคะรักใคร่ปองดองเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแบบพี่สาวน้องสาวอะไรแบบนี้เลยนะคะก็อยู่ด้วยกันแทบจะเรียกได้ว่ากินนอนด้วยกันแต่ทำไมฮ่องเต้ถึงไม่มีความหวาดระแวงเสาเย่าเลยนะคะหลายท่านอาจจะบอกว่าก็เสาเย่าไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับฮ่องเต้ไม่สิเดี๋ยวมันจะต้องมีนะคะเสาเย่าเองก็ต้องเข้าไปในพระราชวังเช่นเดียวกันค่ะเพราะอะไรเพราะว่าใหญ่ฮาวเย่นั่นแหละใหญ่สนมฮาวเย่คนนี้นะคะมันก็ คือมันน่ะเกลียดกู้เหยียนซีเพราะว่ากู้เหยียนซีไม่ยอม ตอบสนองกับมันไงไม่ยอมแต่งงานกับนางฮาวเย่นะคะจากนั้นก็เลยเนี่ยดำเนินแผนการมาเรื่อยๆนอกจากจะใช้ฮั่วจือเองแล้วก็ยังต้องมาเอาเสาเย่าเนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้ๆด้วยก็เอาเข้าไปอยู่ในวังนะคะโดยที่ให้เสาเย่านั้นไปคอยดูแลค่ะเพราะใช้ข้ออ้างกับฮ่องเต้นะคะประมาณว่าคือใหญ่ฮาวเย่น่ะบอกฮ่องเต้ว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งครรภ์ก็อยากจะให้เสาเย่านั้นมาอยู่ใกล้ๆนะคะมาคอยแบบดูแลรับใช้นางอะไรแบบนี้ค่ะการมีเลือดเนื้อเชื้อไขมันก็ดีใช่ไหมล่ะองค์ชายที่เกิดจากองค์จักรพรรดิมีไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะฉะนั้นฮาวเย่ตั้งครรภ์ก็เป็นอะไรที่แบบดีใจนั่นเองค่ะแต่คำตอบที่ได้นะคะมันไม่ง่ายๆอย่างนั้นค่ะจักรพรรดินั้นปฏิเสธนะคะนางฮาวเย่ทันทีเลยว่าไม่เอาไม่ยอมให้เสาเย่านั้นเข้ามาอยู่ใกล้ๆแบบไม่ให้มาอยู่ในวังเลยนะคะเพราะอะไรณจุดนี้นะคะ <laughs> จุดนี้ก็เพราะว่านางทางด้านของแหมจะเรียกว่านางเอกก็เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งเนาะเสาเย่านะคะเสาเย่านั้นเป็นผู้ที่เก่งในเรื่องของยาต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย องค์จักรพรรดิเนี่ยได้มีความประสงค์ที่จะมีอายุยืนยาวก็เลยให้คนเนี่ยทำยาอายุวัฒนะขึ้นมานะคะทีนี้ยานะคะมันทำมาจากเลือดของเด็กนะคะเลือดของเด็กบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ขบวนการผลิตอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความลับอยู่ในวังหลวงค่ะถ้าเกิดให้เสาเย่านะคะเด็กที่เป็นอัจฉริยะแล้วก็มีความรู้เรื่องของยาเนี่ยเข้ามาอยู่ในวังหลวงด้วยก็ยิ่งจะใกล้แหล่งข้อมูลไปกันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นฮ่องเต้คิดแล้วค่ะไม่ต้องการที่จะให้เสาเย่านั้นหาเบาะแส เรื่องเหล่านี้ได้ง่ายๆนะคะก็เลยปฏิเสธทางด้านของสนมฮาวเย่ไปว่าไม่ได้จะให้เสาเย่าเข้ามาแบบอยู่ดูแลใกล้ชิดอะไรในพระราชวังเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ณจุดนี้นะคะไอตัวของเสาเย่าเนี่ยค่ะเป็นตัวละครที่มีความฉลาดมากๆเลยนะคะอย่างที่หวานเคยบอกไปว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนั้นเสาเย่าไม่ได้เป็นออทิสติกนะคะไม่ได้เป็นแบบแนวแบบไม่แบบเนี้ยไม่ใช่แต่ว่าเป็นแบบเหมือนสาวที่มีแผลเป็นบนใบหน้าจากอุบัติเหตุจากเพลิงไหม้ในครั้งนั้นเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในส่วนที่เสาเย่านั้นเคยร่วมงานกันหลายครั้งกับไอ้สำนักไอ้องค์กรสัตตดารานะคะในช่วยเรื่องของคดีอะไรแบบนี้ทำให้เสาเย่านั้นมีวิสัยทัศน์แล้วก็มี vision สายตาที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วองค์จักรพรรดินั้นก็เห็นจุดนี้นะคะก็เลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นเขานั้นต้องการที่จะอยู่เป็นอมตะค่ะแล้วเขาก็ยังต้องการที่จะมีชื่อเสียงที่ดีในประวัติศาสตร์อีกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เสาเย่ามาพบว่าอุ๊ยไอยาอายุวัฒนะที่ฮ่องเต้สั่งให้ผลิตมาให้เขากินนะคะเป็นยาที่ต้องใช้ชีวิตของเด็กเพราะว่าต้องเอาเลือดของเด็กแบบเล็กๆอะค่ะเด็กบริสุทธิ์มากั่นทำยาเงี้ยก็จะยิ่งทำให้เขาเป็นฮ่องเต้ทรราชนะคะอาจจะมีการจดไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นปีศาจเป็นฮ่องเต้ปีศาจอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เหตุผลประการต่อไปก็น่าจะเป็นไปได้ว่าตัวฮ่องเต้ด้วยความที่มีความโคตรจะระแวงอยู่แล้วนะคะแล้วเขารู้ว่าหลานของเขาคนนี้เสาเย่าเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการใช้ยาใช้พิษก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาทำให้คันนะคะคือทำให้ลูกเขาแบบตายไปอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นไปได้มีความหวาดระแวงอยู่แล้วนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของเสาเย่าเนี่ยก็จริงๆแล้วก็เป็นเชื้อพระวงศ์เช่นเดียวกันไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าในตอนที่ฮ่องเต้นั้นป่วยหรืออะไรแบบนี้ก็มักจะเชื่อทักษะทางการแพทย์ของเสาเย่าด้วยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฮ่องเต้ป่วยนะคะเพื่อนๆต้องสังเกตว่าเขาก็จะขอให้เสาเย่านั้นมารักษาอาการป่วยของเขานะคะเพราะว่าตัวของจักรพรรดินั้นรู้ค่ะรู้ว่าตัวของเสาเย่านั้นเป็นเหมือนหมอมหัศจรรย์เลยนะคะซึ่งก็สามารถจะปกป้องข้อบกพร่องของเขาได้เป็นอย่างมากเลยนะคะที่จะไม่ต้องไปพึ่งหมอหลวงคนอื่นๆเพราะว่าเสาเย่าเป็นคนพูดน้อยมากๆค่ะดังนั้นแล้วการที่ฮ่องเต้ได้ยินว่าฮาวเย่นั้นนะคะจะเอาเสาเย่ามาไว้ใกล้ๆเนี่ยฮ่องเต้รู้เลยว่าฮาวเย่นั้นหวังไม่ดีกับเสาเย่าแน่นอนแต่ผลเสียมันจะมีมากกว่านะคะฮ่องเต้นั้นก็เลยไม่ยอมค่ะถึงแม้ว่าฮ่องเต้จะมีความโปรดปรานให้สนมฮาวเย่ขนาดไหนแต่เขานั้นรักตัวเขาเองมากยิ่งกว่านะคะสำหรับไอ้จักรพรรดิคนนี้จักรพรรดิองค์นี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่อกจักรพรรดินั้นจะยอมตกอยู่ในอันตรายโดยแบบที่มีผู้หญิงเป็นต้นเหตุอะไรแบบนี้แต่ว่าส่วนของสนมฮาวเย่นะก็มีความหยิ่งทรนงแล้วก็ถือตัวเองมากเกินไปนะคะแล้วก็คิดว่าแหม ฮ่องเต้นั้นโปรดปรานนางสุดๆเลยนะคะ แต่ด้วยความมั่นใจนี้นะคะ ก็คือตอนที่นางตั้งครรภ์แล้วเดี๋ยวนางก็ประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวเถอะบัลลังก์นี้จะต้องเสร็จลูกของนางนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สูตรมัน <laughs> สูตรยานะคะฮาวเย่ก็มีส่วนไอ้ยาไอ้อมตะนะคะของจักรพรรดิเช่นเดียวกันอยู่ดีไม่ว่าดีอะค่ะ ก็เลยโดนพิษนะคะไปเรื่อยๆ จากที่จริงๆแล้วสามารถจะยืดชีวิตไปได้ เหลืออีกประมาณแบบ 6 เดือนอะไรเงี้ยสมมตินะคะ อันนี้สมมติก็คือสมมติจะอยู่ได้ 6 เดือน มาเจอสูตรลับนะคะ ยาของยายสนมฮาวเย่เข้าไปเนี่ยทำให้อายุของจักรพรรดิก็รวบลงมาเหลือเพียงแค่ครึ่งเดือนอะไรแบบนี้ <laughs> ก็สมน้ำหน้านะคะจักรพรรดิก็ค่อยๆสิ้นพระชนไปอย่างเงียบๆนะคะ โดนพิษสะสมสะสมเข้าไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของทีมนางเอกเนี่ยก็จะมาเจอนะคะ มาเจอเรื่องราวความลับณจุดนี้ด้วย แล้วก็ถามว่าได้มีความช่วยเหลือไหมไม่หรอก นางเอกของพวกเราฉลาดนะคะ ช่วยเร่งค่ะ <laughs> ช่วยเร่งให้แบบป่วยให้แบบหมดแรงแล้วก็ให้ตายไปเร็วๆนะคะจริงๆแล้วนะคะฮ่องเต้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่เป็นแล้วก็ไม่เป็นคนขี้ระแวงขนาดนี้ คือเขาดูคนอื่นได้ขาดหมด แต่ทำไมเขาดูฮั่วจือกับกู้เหยียนซีอ่ะไม่ออกก็ไม่รู้นะคะ จริงๆแล้วทั้งสองคนนี้เป็นคนที่แบบไม่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็ไม่ชอบไม่ฝักใฝ่ในการมีอำนาจเลยนะคะ จริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยหลบคือพาตัวเองไปอยู่ณมุมหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ เพียงแต่ว่าฮ่องเต้เนี่ยคือเหมือนกับแบบจะฉลาดแล้วก็มองคนอื่นขาดหมดเลย แต่ทำไมนะคะถึงมองพระเอกกับนางเอกของพวกเราไม่ขาดแล้วก็ตั้งตัวเป็นศัตรูตลอดเวลานะคะ ก็เลยมีจุดจบที่น่าอนาถประมาณนี้แล้วค่ะละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการอายุสั้นของจักรพรรดิเนี่ยก็มีผู้ที่อยู่ใกล้ตัวร่วมมือกันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชาย ไม่ว่าจะเป็นสนมคนโปรดก็จัดให้เต็มๆ แล้วก็มาโดนตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างนางเอกของพวกเราด้วยนะคะ <laughs> ก็อะไรนะ นางเอกของพวกเราใช้กลิ่นของไม้กฤษณาเป็นตัวเร่งนะคะ เร่งให้เกิดอาการแพ้เกิดแบบฮ่องเต้ก็จะป่วยได้หนักมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่านางเอกของพวกเราก็ฉลาดอยู่นะคะ ฉลาดมากๆ เอาง่ายๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ